สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนเก่งทุกคนมาถึงตอนสุดท้ายของบทเรียนเรื่องวิทยาศาสตร์กับชีวิตประจำวันกันแล้วค่ะในตอนที่ 3 นี้เราจะมาเรียนเรื่องกระบวนการทางวิทยาศาสตร์กันโดยจะมีการนำกระบวนการดังกล่าวมาใช้อธิบายการทำงานของนักวิทยาศาสตร์รวมถึงใช้สำหรับการหาคำอธิบายเหตุผลหรือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราค่ะ น่าสนุกใช่ไหมคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เมื่อเพื่อนๆทราบหัวข้อย่อยสำหรับบทเรียนที่เราจะเรียนกันแล้ว เรามาเริ่มเรียนหัวข้อกระบวนการทางวิทยาศาสตร์กันนะคะ เพื่อนๆทราบไหมคะว่ากระบวนการทางวิทยาศาสตร์มีทั้งหมดกี่ขั้นเอ่ย ใครที่ยังไม่ทราบเรามีตัวช่วยพิเศษให้คือเพื่อนๆสามารถถามพี่ยูเรนัสได้นะคะ
พี่ยูเรนัสมาช่วยน้องๆแล้วครับ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์มีอยู่ด้วยกัน 6 ขั้นครับ เริ่มด้วย ขั้นที่ 1 คือ ขั้นการกำหนดปัญหา ขั้นที่ 2 คือ ขั้นรวบรวมหลักฐาน ขั้นที่ 3 คือ ขั้นตั้งสมมติฐาน ขั้นที่ 4 คือ ขั้นวางแผนและทดลอง ขั้นที่ 5 คือ ขั้นวิเคราะห์ข้อมูลและสรุปผลการทดลอง และสุดท้ายคือ ขั้นที่ 6 เป็นขั้นการนำไปใช้ครับ
จากกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นต่างๆนั้นเพื่อให้เพื่อนๆเกิดความเข้าใจมากขึ้นเราจะมาศึกษาการทำงานของนักวิทยาศาสตร์ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ทั้ง 6 ข้อไปพร้อมกันนะคะ ซึ่งเราจะศึกษาจากกรณีการศึกษาค้นคว้าในเรื่องไข้เหลืองของแพทย์ชาวอเมริกันโดยจะมาวิเคราะห์ว่าจากกรณีตัวอย่างนั้นใช้ขั้นตอนใดของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์บ้างค่ะ การศึกษาค้นคว้าในเรื่องไข้เหลืองของแพทย์ชาวอเมริกันใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ดังนี้ค่ะ ขั้นที่ 1 ขั้นกำหนดปัญหา นักวิทยาศาสตร์เริ่มจากการสังเกตและวิเคราะห์เหตุการณ์ที่เกิดจากนั้นจึงกำหนดปัญหาออกมาว่าทหารอเมริกันที่มาปฏิบัติงานในเขตเมืองร้อนเจ็บป่วยและล้มตายด้วยโรคไข้เหลือง ขั้นที่ 2 ขั้นรวบรวมข้อมูลนักวิทยาศาสตร์ศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมและพบว่าผู้ป่วยจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วหลังจากมีผู้ใดผู้หนึ่งล้มป่วยรวมถึงคนในเขตร้อนจะเป็นโรคไข้เหลืองมากแต่ถ้าอากาศหนาวผู้ป่วยจะลดลง เมื่อนักวิทยาศาสตร์รวบรวมข้อมูลเรียบร้อยแล้วจึงเข้าสู่กระบวนการขั้นที่ 3 คือขั้นตั้งสมมติฐานค่ะ ซึ่งสมมติฐานจากเหตุการณ์และข้อมูลที่ได้แบ่งเป็น 3 ข้อดังนี้ 1. โรคนี้เป็นโรคติดต่อ 2. โรคนี้เกี่ยวกับภูมิประเทศและ 3. โรคนี้ต้องมีความสัมพันธ์กับความร้อน จากนั้นนักวิทยาศาสตร์จึงวางแผนและทดลองสมมติฐานที่ตั้งไว้ เพื่อหาข้อสรุปทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ 4 ของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ รายละเอียดสำหรับขั้นวางแผนและทดลอง แบ่งออกเป็น2ส่วนดังนี้ค่ะ การทดลองส่วนที่ 1 เริ่มแรก นักวิทยาศาสตร์ทำการเผาเสื้อผ้า เครื่องใช้ที่ผู้ป่วยสัมผัส แต่ก็ยังพบว่าไข้เหลืองยังชุกชุมเหมือนเดิม สรุปได้ว่าการแพร่เชื้อไม่ได้ผ่านทางปาก จมูก และสิ่งขับถ่าย การทดลองส่วนที่ 2 นักวิทยาศาสตร์จึงสำรวจข้อมูลเพิ่มเติมพบว่า แถบที่พบผู้ป่วยจะมียุงอยู่ชนิดหนึ่ง ดังนั้นเขาจึงทำการทดลอง โดยหาอาสาสมัครมาจำนวนหนึ่ง แล้วแบ่งออกเป็น3กลุ่ม คือกลุ่มที่ 1 เป็นกลุ่มที่สวมเสื้อผ้า ใช้ของใช้ของผู้ป่วย และให้นอนในบ้านที่ป้องกันยุง กลุ่มที่ 2 เป็นกลุ่มที่สวมเสื้อผ้าเครื่องใช้สะอาด และให้นอนในบ้านที่มียุง ซึ่งเป็นยุงที่เคยกัดผู้ป่วยที่เป็นโรคไข้เหลือง กลุ่มที่ 3 เป็นกลุ่มที่สวมเสื้อผ้า เครื่องใช้สะอาด นอนในที่ไม่มียุง ผลการทดลองพบว่า กลุ่มที่ 2 ซึ่งนอนในบ้านที่มียุงที่เคยกัดผู้ป่วยมาแล้ว ป่วยเป็นไข้เหลือง จากการทดลองที่ออกมาทั้งสองส่วน นักวิทยาศาสตร์จึงวิเคราะห์ และสามารถสรุปผลการทดลองได้ว่า โรคไข้เหลืองติดต่อถึงกัน โดยมียุงชนิดหนึ่งเป็นพาหะค่ะ และเมื่อนักวิทยาศาสตร์ได้ข้อสรุปแล้ว จึงเริ่มศึกษาวงจรชีวิตของยุงชนิดนี้ และพยายามกำจัดยุง โดยการไม่ให้มีการวางไข่ในน้ำ ซึ่งสามารถป้องกันให้คนในเขตนี้ไม่ให้ถูกยุงกัด และหยุดการระบาดของโรคไข้เหลืองได้สำเร็จค่ะ ซึ่งสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ทำในขั้นตอนนี้เอง เรียกว่าขั้นตอนของการนำไปใช้ค่ะเพื่อนๆ เพิ่มเติมให้เพื่อนๆอีกนิดนะคะ ว่ากระบวนการทางวิทยาศาสตร์ แม้ว่าตามทฤษฎี หรือตามหลักการจะมีทั้งหมด 6 ขั้น แต่สำหรับในทางปฏิบัตินั้น ไม่จำเป็นว่าเพื่อนๆ จะต้องปฏิบัติให้ครบทั้ง 6 ขั้นก็ได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆสามารถค้นพบคำตอบของทางวิทยาศาสตร์ได้ ก็ถือว่าเพื่อนๆเข้าสู่กระบวนการทางวิทยาศาสตร์แล้วค่ะ เมื่อเพื่อนๆทราบขั้นตอนสำหรับการศึกษาทางวิทยาศาสตร์กันไปแล้ว เราจะมาลองทดสอบกันว่าเพื่อนๆ เข้าใจหลักของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์กันมากน้อยแค่ไหน โดยให้เพื่อนๆลองอ่านและวิเคราะห์เพื่อตอบโจทย์ โดยที่แบบทดสอบนี้จะไม่มีเฉลยนะคะ เป็นเพียงแบบทดสอบให้เพื่อนๆ ได้ฝึกทักษะการเป็นนักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋วค่ะ 1. ปัญหาของนายโอมคืออะไร 2. สาเหตุของปัญหาคืออะไร และ 3. เขาจะแก้ปัญหานี้อย่างไร เป็นอย่างไรกันบ้างคะ วิทยาศาสตร์กับชีวิตประจำวันตอนที่ 3 สนุกไหมคะ พบกันใหม่ในบทหน้านะคะ รับรองว่ามีสาระดีๆ รอเพื่อนๆอีกเพียบแน่นอนค่ะ บ๊ายบาย